ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแม่ทา รายงานผลการปฏิบัติงานของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแม่ทา และห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่ทาประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอแม่ทาจัดกิจกรรมโครงการสถานศึกษาสีขาว กิจกรรมอบรมนักศึกษาแกนนำ ณ กศน.อำเภอแม่ทา ตำบลทาสบเส้า อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอแม่ทา โดยนางสาวกรณิกาแสงกาด ครูกศน.ตำบลทาทุ่งหลวง ดำเนินกิจกรรมเพื่อคงสมรรถนะของผู้สูงอายุ กายจิตสมอง ณ โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลทาทุ่งหลวง ในการนี้ได้ครูณัฐวัฒน์ยาท้วม และนางสาววาสนากันปันสืบ เข้าร่วมในการนิเทศติดตามผลงานการดำเนินงาน สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอแม่ทา เข้าร่วมโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข จังหวัดลำพูนเคลื่อนที่ ณ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลำพูน ในการนี้มีนายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในการเปิดกิจกรรมดังกล่าว ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอแม่ทาทำการบันทึกเทปการขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์สำหรับนักศึกษากศน.อำเภอแม่ทา ณ กศน.อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยนายสมพงษ์แก้วมาครูผู้ช่วยกศน.อำเภอแม่ทา ได้นำคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา กศน.อำเภอแม่ทา เข้าร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน วปร เก้าศูนย์สี่ ณ ที่ทำการกศน.อำเภอแม่ทาแห่งใหม่ โรงเรียนบ้านหมื่นข้าว ตำบลทากาศ อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน กิจกรรมห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่ทา สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับโครงการพัฒนาห้องสมุดเคลื่อนที่ ณ โรงเรียนบ้านแพะยันดอยแช่ ตำบลทากาศ อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน ขอขอบคุณ